มาโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันใน Mini World อี พี ที่ สิบเอ็ด กันแล้วทุกคน ซึ่งจาก อี พี ก่อนเนี่ย ผมได้ทำการอ่าไปสู้กับเจ้าตัวมังกรใช่ปะมังกรอ่าทั้งล่างหนึ่งแล้วก็ล่างสองแต่ปัญหามันก็คือมันเราจะติดอยู่ที่ล่างที่สามซึ่งล่างที่สามเนี่ย มันจะเป็นจะต้องใช้อ่าแต่นี่นี่นี่ซึ่งแต่ม่วงเนี่ยเรายังขาดหนังนะ ซึ่งเป็นหนักเลยแหละเออ ก็เลยกำเนิด อี พี นี้ขึ้นมานั่นก็คือ ทำฟาร์มครับ ใช่ ฟาร์มสัตว์นะทุกคนเป็นฟาร์มที่เราควรจะทำตั้งแต่เริ่มนะเออ แต่เราก็ไม่ทำสักทีนะ อ๋อและอีกอย่างที่คนดู อ่าไม่แน่ใจว่าผมต่อเติมอ่า ให้มันเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เพราะว่าอ่าตอนที่ผมยืน craft อยู่เนี่ย ผมได้ทำการ craft ธนูมังกรมาธนูไอเนี่ย แล้วผมไม่รู้ว่ามัน enchant ให้เราเลยนะ แล้วดูสิ่งที่มัน enchant มาให้เรานะ ยิงระเบิดคนดู เออ ซึ่งแน่นอนไอคนมือบอลอย่างผมมันมันก็ไม่รู้อะนะเออ ผมก็ลอง ลอง test นะว่ามันสามารถยิงกับไอใส่กับลูกธนูไหนได้บ้างนะเออ ผมก็ยิงตรงนี้เลย นี่ เป็นรูเลยผมบอกเลย เก้กันบันเทิงเลย เฮ้ยแล้วผมจะทำอะไรแล้ววะคุณดู อ๋ออ๋อปักไฟปักไฟใช่ใช่เออนี่ไงชวนคุยเนี่ย ผมว่ามันสว่างพอแล้วว่ะคุณดูเนี่ย ตรงเนี้ย เอาปักไปอีกแล้วกันนะเออ มารั้วอ่ารั้วประมาณนี้เนี่ย เราไม่พอแน่นอนนะ เราก็จะทำการนี่เอาไม้ที่เรามีทั้งหมดนะเอาเข้ามาเลย อ่า แล้วก็นี่ผมครับเจ้าพวกนี้มาด้วยนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะเออแต่ผมก็ครับมาเล่นๆอย่างนั้นแหละเอาง่ายๆเลยผมว่างนะเออ แล้วของมันเหลือด้วย ผมก็เลยคราฟมานะ แล้วมันก็มีภารกิจให้มันคราฟด้วย ผมก็เลยจัดมาเลย ไหนๆผมก็ชอบอยู่แล้วนะเออ จะว่าไป มันใช้เชือกด้วยนี่หว่าคนดู ใช่ปะมันใช้เชือกในการคราฟด้วย เดี๋ยวลงไปดูแป๊บนึงนะ ผมจำได้ว่ามีฟางอยู่ในนี้ด้วย นี่ไง แล้วมีไม้ด้วย เราจะเอาเป็นเจ้าตัวอ่า อย่างแรกเลยเรา จะเอาเป็นเจ้าตัวของคอกเป็นคอกแรดนะทุกคน ซึ่งคอกแรดเนี่ย อ่า ผมจะเอากี่ดีวะคุณดู สองร้อยไปก่อนละกัน โอเค ไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่า แล้วเราก็ต้องคราฟเชือกมาด้วยเพื่อเราจะได้ทำประตูนะ เออ ลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ย คราฟมายี่สิบ ซึ่งบริเวณที่เราจะสร้างเนี่ย เดี๋ยว ผมจะพาไปดูเลยคุณดู มันก็เป็นบริเวณที่เราขุดไอ้ตรงนั้นนั่นแหละเออ นี่นี่นี่ ไอ้ตรงนี้เราโละโละทิ้งเลยนะ อ่า ผมอาจจะเอามาเป็นคอกไก่แล้วกันนะ เออ ตรงนี้เนี่ย ส่วนด้านบนนี่ อ่า ด้านบนนี้เราจะเอาเป็นฟาร์มเล็ดไปเลยนะคนดู เออ เป็นฟาร์มใหญ่ๆเลยนะ เฮ้ย อันนี้มันกวดใครวะเนี่ย มันตั้งกี่ อี พี แล้วเนี่ย ขวดนี้เนี่ย โอเค ทิ้งไปเลย โดยสิ่ง อ่า อาณาเขตของเราจะทำให้มันกว้างๆหน่อยนะ เออ เพราะว่าเราจะเป็นจะต้องใช้จริงๆนะ ไอ้เล็ดเนี่ย เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน นี่นี่นี่เนี่ย ตั้งไปเลย จริงๆรู้ว่าเนี่ย เอ้ย มันข้ามได้ปะ มันน่าจะเอาไปเหมาะกับการตั้งเป็นรั้วบ้านอะไรทำนองนี้นะ เออ เดี๋ยวผมใส่ให้รั้วสัตว์ผมอะ เพราะมันเท่กว่านะ เออ โอเค นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ อุ้ย เหลือเยอะอยู่นะเนี่ย คอก อ่า อันนี้เป็นคอกเล็ด ทำการ ขุดตรงนี้ออกมา แล้วก็ ตรงนี้ขุดเป็นสองบล็อกไปก่อนนะ สองดิ โอเค สามก็สามนะ เฮ้ย สองดีกว่า ผมกลัวว่าจะปิดไม่ทันนะ ถ้าเกิดมันเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเราจะขุดรูตรงนี้นะ แล้วก็ให้มันขึ้นมาด้านบนด้วยการเอาอาหารมาล่อนะทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ย เราจะทำการไปเติมฝั่งฝั่งนู้นด้วยละกันนะ ที่ฝั่งนี้ หรือว่าฝั่งนี้ดีวะ เพราะว่าตอนที่เราเข้าออกมันจะได้สะดวกด้วยคนดู เรามาจากทางนี้เนี่ย เออ ดีดีดีเลยผม ผมคิดว่าน่าจะดีนะ ส่วนอันนี้ถ้าจะขยายฟาร์มจริงๆนะ ขยายไปฝั่งนี้ก็ได้ เออ โอเค ส่วนตรงนี้เราจะเอาเป็นฟาร์มสัตว์ละกันนะ โอเคครับ คนดูเราได้มาที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็เปิดให้พวก เปิดให้ไอ้เจ้าตัวอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรวะสรุปเนี่ย มันคือกวางใช่ปะเออ เดี๋ยวมันดบเนื้อเก๋นะ กวางอะไรมันดบเนื้อเก๋วะคุณ เออผมว่าผมหาทางไม่เจอแน่นอนเลยคุณดูมันประตูเหมือนกันเลยกับสีรั้วเนี่ย ชัวร์เลยเนี่ย และผมก็ตาถั่วซะด้วย นี่มันบล็อกอะไรวะ อ๋อบล็อกไอ้แช่แข็งนะ ผมได้มาตอนในไลฟ์นะ เออ นี่ตั้งไว้ อ่า นี่เด่นเลยคุณดู โอเคเรียบร้อยละ แล้วหลังจากนี้เราก็แค่ล่อแรดออกมานะเราจะได้ ทำการทุบไอ เสานี่ทิ้งไปเลยนะ เอ้ยมันไม่ใช่เสาดิมันเป็นกำแพงนะ เออ เอ้ยเอ้ยนี่มันประตู ผิดแล้วผิดแล้ว โอเคตัดมา แล้วก็ขุดอ่าผมกลัวว่าจะขุดแบบ ขุดทะลุอ่ะ เอออ่ะอย่างนี้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เอ้ยนี่มันติดอะไรวะคุณดูเอ้ยทำไมมันติดเหมือนมันติดอะไรสักอย่างเลย เอ้ยนี่นี่มันติดอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันทะลุแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย มันบั๊กอะไรอีกวะเนี่ย ผมยังชอบเลย มันติดเนี่ยมันติดอะไรวะคุณดูเนี่ยมันบั๊กอะไรของมันวะ พวกเองก็อย่าเพิ่งขึ้นมานะ เออ อะไรวะคุณดู เหมือนมันจะหลุดออกไปได้เลยวะ ผมไว้ใจมันดีวะเนี่ยเอ้ยมีตัวเข้ามาแล้ว โอเคทุบไปพวกนี้ออกไปก่อน ที่เหลือเราก็แค่โล่มันออกไปให้หมดเลยแล้วเราจะได้ทำการลบตรงนี้ออกไปเลย นี่อาหารมันคนดู เดินเรียกมาเดินเรียกมา โอเคปิด อ่าเราปิดทำการอ้าวมันมีอีกว่ะคนดู มามามา เฮ้ย แป๊บนึงนะ มาโอเคผมอ่าผมพาพวกนั้นเข้าไปในคอกเรียบร้อยแล้วนะเออคนดูผมไม่ได้ทำอะไรพวกมันนะ ใช่ จริงๆนะ โคตรมืดเลยว่ะด้านในเนี่ย เดี๋ยวผมไปปักไฟให้พวกมันก่อนนะคนดู อ่าทางเข้านี่ทางเข้า ปักไฟไฟอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่เด็ก ผมบอกเลยว่าเด็กนาพานี่โคตรโหด ผมไปเจอมาแล้วคนดู ตอนตอนแรกตอนแรกที่เราเคยเจอไอเด็กนาพานี่มันไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะคุณดูแต่หลังจากผ่านมาร้อยวันเนี่ยเนี่ย ผ่านมาร้อยวันนะคุณดู โบเลยมันวิ่งอย่าง ติด speed อะผมบอกเลย แล้วก็ทำการลุกออกให้หมดเลยด้วยการนี่ ใช้ความสามารถของ pickaxe เราให้เป็นประโยชน์นะ เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะน่ะ โอเคเราเปิดทางให้มันเข้ามาเลย นี่ มาเรียบร้อยละ อย่างนี้แหละ เออ ดูดีขึ้นมาหน่อยนะ เออ อันนี้มันลอยอยู่เนี่ย โอเค เอาไอ้พวกลอยๆนี่ออกไปก่อนเลย อันนี้เอาไว้ยังไงดีวะคุณดู ผมจะย้ายมันอะ จะย้ายมาตั้งเอาไว้ตรงนี้นะ แป๊บนึง เคลียร์ดิ เคลียร์ เคลียร์เลย พื้นที่พอวะเนี่ย ไม่พอซะด้วย โอเค ไว้เจอกันตอนที่ผมย้ายกล่องไอ้นี้เสร็จแล้วนะ เออ โอเค อย่างเยอะเลย มาคนดูตอนนี้เราก็ อ่า ย้ายกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เออ ซึ่งก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานเลยแหละ เออ โคตรนานน่ะ ขอปิดตรงนี้แป๊บนึง โอเค แล้วก็ปักไปเลย เฮ้ย มันจะลดอีกได้หรือเปล่าวะเนี่ย แป๊บนึง ผมว่ามันทำได้วะ มันค่อนข้างที่จะเหนือมนุษย์อยู่นะ ไอ้พวกนี้เนี่ย เออ แต่มันก็ไม่ใช่มนุษย์อยู่แล้วนะ มันคงไปไม่ได้หรอกมั้งคนดู เออ อ่ะ ผมใส่ให้ไปสักสองรั้วแล้วกันนะ ตรงนี้มันเป็นที่เลี้ยงไก่นะ คงจะไปไม่ได้อยู่แล้วเลย มั้งนะ หินผมหมดเลยวะ หรือผมตาถั่ววะ เออ น่าจะหมดเลย แล้วก็นี่วางไปหนึ่งสเต็ปต่อด้วยตรงนี้นะ ขุดไม่ได้ โอเค ขุด แล้วก็วางนี่ เป็นไง ก็แล้วผมจะพามันเข้ามาอย่างไงวะ โอเค มาโล่กันเลย มันเยอะไปว่ะคุณดู ผมจะเอากวางมันออกมายังไงดีวะคุณดู โอเค ขุดมาก่อน แล้วก็นี่ ตามมาเลย ตามมา ตามมา ขึ้นมา ขึ้นมา หมดแล้วใช่ปะ โอเค น่าจะหมดแล้วเลย ตามมา ตามมา เราค่อยๆเดินนะ โอเค เข้ามาเลย เข้ารวมกันมาให้หมดเลย เดี๋ยวผมหาหาวิธีเอากวางนี่ออกนะ โอเค โอเค แล้วผมจะดันกวางออกไปนะ เดี๋ยวมันจะดันกันทำไมเนี่ย กวางนั่นมันก็เล่นน้ำว่ะคุณดู โอเค ช่างมันก่อนละกันนะ โอเค ผมปิดไปก่อน เอากวางนี่เข้ามาในโค้งนี้ก่อนนะ หนึ่งตัวก็ไม่เป็นไร เอาเข้ามาก่อน เดินมาเดินมา เข้าได้ปะเนี่ย อุ้ยมันเข้าได้ว่ะหนึ่งบล็อก ไม่เหมือนกับเล็บนะ โอเคปิดไปก่อน เฮ้ยนี่มันปีนขึ้นมาได้วะคุณดู พวกเองนี่มันสุดยอดไปเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งออกมาดิเอ้ย ลงไป มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ลงมาลงมา โอเค แล้วผมออกจังหวะนี้แหละ สับเลย ผมต้องเร็วกว่ามันโอเค ดันเข้าไปอ่าผมลงมาด้วยนะ ปักไปโอเคครับคนดูได้ละ คิดว่าไม่น่าจะมีเอ้ยมันบั๊กได้เนี่ยตรงนี้เนี่ย โอเคเช็ครั้วด้วยมันชอบบั๊กเนี่ยรั้วเนี่ย ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะเออ มันเป็นเพราะตัวเกมหรือเปล่า นี่เนี่ยทะลุอีกแล้ว ไม่แน่ใจว่าพวกสัตว์มันออกมาได้ด้วยหรือเปล่านะ แต่คาดว่าน่าจะออกได้เลยทะลุอย่างนี้เนี่ย นี่นี่อีกแล้วเนี่ย อุ้ยติดอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยติดติดผมติดติดอะไรวะด้านนอกเนี่ย อะไรวะบั๊กอะไรเนี่ยเอ้ยเนี่ยมันติดอีกแล้วคุณดูผมเดินไปด้านหน้าแล้วเนี่ย มันติดยาวเลยวะ อะไรเนี่ย อะไรมันมีอะไรวะ มันติดอะไรเนี่ยแล้วผมออกไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่แป๊บนึงนะคุณดู เกหรือยังเนี่ยโอ้ยังเหมือนเดิมเลยคุณดู อะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยมันติดอะไรวะ หัวจะปวดแต่ละอย่างนะ เฮ้ยผมลืมกวางนี่ไปเลยวะคุณดู เออ ตามมา เข้าได้ปะเนี่ย เข้าได้ด้วยโอ้ย มันจะเจ๋งเกินไปละ เดี๋ยวผมเอาน้ำนี่ออกดีกว่าคุณดูนั่นน่ะเห็นปะมันจมน้ำน่ะ แล้วมันติดอีกแล้วเนี่ยโอ้ แล้วผมบั๊กเข้ามาในนี้เนี่ย เออแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยทำไมไม่ออกวะ โอเค เอ้ยเราแล้วเราจะทำยังไงวะคุณดูให้มันตบไข่ของมันเนี่ยไอ้โดโด้เนี่ย เออเราก็ให้อาหารมันเนี่ยเออผมทำแปลกๆคุณดู โอเคนอนกันก่อนคนดูเฮ้ยเตียงผมอยู่ไหนวะ มาอ่ามันข้ามได้ปะน่ะ อุ้ยผมว่ามัน ไปแออัดกันตรงนั้นอ่ะ แล้วถ้ามันอยู่เยอะกว่านี้มันกระโดดข้ามได้แน่นอนเลยคุณ อ่า ติดเข้าไปอีกนะ อ่า อย่างนี้เลยออกมาได้ชัวร์ ผมค่อนข้าง confirm แล้วเผื่อมันออกได้อีกโอเคผมปักไปเองนะ ปลอดภัยหายห่วงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ออกไม่ได้แน่นอน ผม confirm <laughs> ดูดิ ติดอะไรวะเนี่ย ถ้ามันออกได้อีกนะเออผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ ก็ปล่อยมันไว้อย่างอย่างนั้นแหละเออถ้ามันจังจะออกได้นะ มาหลุมนี้เราก็กบไปเลย เป็นหลุมตั้งแต่ อี พี แรกเราเลยนะ ที่ผมบอกว่าผมอยากจะเลี้ยงกวางนะ เออผมใส่อันนี้ เอ้ยผมคราฟอันนี้มาเนี่ย เออผมเอามาใส่ดีกว่าคุณดู เอามากันความร้อนนะ เมื่อกี้มันเหมือนมันจะขึ้นเนี่ยเนี่ยเห็นปะ วูบลงเลยนะ เราใส่ไปเนี่ย แล้วก็นี่นี่นี่ออกมา เราลังของมัน ผมไม่แน่ใจว่าว่า เอ้ยแป๊บนึง ออกไปดิ เองอยากโดนตีใช่ปะเนี่ย โอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อใช่ใช่ทางนี้แหละ ถูกแล้ว ผมจะมาเอาดินนะคุณดู ซึ่ง ผมก็ขุดอย่างนี้มาเลยนะ เออ แล้วก็มาหยิบนะ เป็นไง วิธีคน ขี้เกียจ ใช่ นี่ เราจะตั้ง เดี๋ยวนะผมจะถมน้ำนี่ออกไปเลย เฮ้ย ออกมาดิ มันจะจมอยู่ในน้ำนานปะน่ะ ขึ้นมาดิ เฮ้ย ทำไมขึ้นโดนนะ หลมน้ำเลยนะ ผมบอกเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ตั้งร่างของมันไปเลย โอเค ลักษณะประมาณนี้ละกันนะคุณดู เดี๋ยวผมไปเอามาอีกหนึ่งนะ ผมจะเห็นมันอยู่นะ ตรงเนี้ย มันจะได้เข้าคู่ไปเลย ตรงไหนวะ นี่นี่เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้คราฟเองนะ คุณดูเนี่ย ไอ้พวกรังพวกนี้เนี่ย เก็บมาทั้งหมดเลยเนี่ย วิ่งไปเจอตรงไหนผมก็ไปเก็บตรงนั้นแหละ เฮ้ยนี่ไงอาปาก้า ผมเจอแล้ว ฝนมันตกอีกแล้ว ฝนมันมาทุกงานเลยคุณดู มันมาทุกคลิปแบบนี้ไม่ได้นะ ผมเดินช้าเลยเนี่ย มันใกล้ประตูไปหรือเปล่าวะคุณดู อ่า ตั้งไหนดีวะ มันใกล้ประตูไปอ่ะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ อ่า ตั้งนี้ละกันนะ โอ้โอ้โอ้ออกหน่อย เฮ้ย ออกหน่อย โอเค อย่างนี้ละกัน อะไรบ้างวะเนี่ย ดูดิ แล้วฝนมันก็ไม่หยุดตกสักทีเนี่ยเออ เดี๋ยวตัดช่วงไปละกันนะเออผม จะหาอะไรทำดูหน่อยนะว่ามันมีอะไรให้ผมทำบ้างนะ ระหว่างที่รอฝนมันหยุดนะ มาคุณดู เราก็ได้ทำการ กลับมาอีกแล้วนะเออคุณดู ก็อาจจะเห็นอะไร แปลกๆไป บางอย่างนะเออนั่นก็คือ ของผมระเบิดนะ ซึ่งไอ้ไข่ตูมตามมันมาอีกแล้วคุณดูมันมาแบบ ตัวซวยเลยอ่ะเออ คือมันมามันมันมาระเบิดผมไปแล้วนะสองสองรอบแล้วเนี่ยในในระหว่างที่ผมรอนะผมไปทำไอ้ฟาร์มตรงนั้นอยู่นะเออเดี๋ยวมันมาระเบิดผมเฉยเลย เดี๋ยวว่าแล้วตอนนี้มันก็ยังมาระเบิดผมอีกนะซึ่งสิ่งที่ที่ที่มันระเบิดเนี่ยมันเลือกที่ด้วยนะคนดูเออ ผมนี่เคสมันเลยคนดู คือมันเลือกที่อ่ะประเด็นอ่ะ คือไอ รู้ไหมไอตรงที่มันระเบิดอ่ะมันก็คือไอตรงนั้นของผมเลยไอตรงฟาร์มนั่นอ่ะเออ แล้วรู้ว่าอะไรพังไปหมดเลยคนดูดินอะไรไปหมดเลย เออทำไมตู้นี่โอ้ตู้เล็กนะเออเพราะว่านะ ไปรีบเก็บของเลยเดี๋ยวของผมหายอีกนะคนดู ยุ่งเลยนะถ้าของหายเนี่ย อันนี้ของจริงนะเออยุ่งของจริง กุมขมับเลยเลย เดี๋ยวเคลียร์อันก่อนเลย อะไรของมันวะคนดูเออผมยืนเมื่อกี้ผมก็ยืนไอ เก็บของอยู่ตรงเนี้ยเออแล้วอยู่ๆมันก็ไม่รู้มาจากไหนนะคนดูไม่มีเสียงด้วยนะประเด็นอ่ะเออถ้ามันมีเสียงเดินเดินสักนิดสักหน่อยอ่ะผมพอรู้แหละ แต่เหมือนมันจะมาเงียบๆอ่ะคุณดูเหมือนมันบั๊กอะไรสักอย่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ะปกติมันมีเสียงนะถ้ามันเดินเข้ามาเนี่ย ผมนี่เซ็งเลย กุมขมับแล้วเนี่ยเออ อันนี้ก็ เหลือประมาณนี้ว่ะคุณดูเออ ผมละโทษเท่จริงๆโทษเท่เข้าไปอีกท่อแบบท่อเลยอะ เออ ไปะเรามีแค่นี้ว่ะคุณดู ดินมีอีกปะ ดินก็ไม่มีแล้วด้วยโอ้โห คือดินผมเอาไปถมตรงนั้นหมดแล้วอ่ะคุณดูเออ ประมาณหมดไปประมาณสองกองอ่ะตรงนั้นอ่ะ แล้วมีตรงนี้อีกนะ โอเคใส่อันนี้ไปก่อนนะคุณดูเออเคขัดไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนนะตอนนี้เราไม่มีของด้วยประเด็นอ่ะ มา ขุดเลย ผมนี่เซ็งเลยอุ้ยอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหผมใจหัวใจจะวายแต่ละอย่างนะ เสียงอะไรเดินมาอีกแล้วเนี่ยนอนเลย อย่างน้อยผมก็รู้ตัวนะอันเนี้ย ไม่เหมือนกับบางตัวนะเออ หัวใจแทบจะวายโดยเฉพาะไอตัวไข่ระเบิดกับไอไอตัวนั้นเลยไอตัวลอยหลังนะคุณดูผมเรียกเลยไอตัวเมมก็ตันอ่ะ มันชกเข้าหลังเรานะตลอดเลยนะตั้งแต่ที่ผมเล่นน่ะ ของคนอื่นไม่รู้นะแต่แต่ของผมที่ผมโดนตลอดอะโดนหลังตลอด อันนี้ก็เดี๋ยวผมค่อยมาทำนอกรอบนะคนดูเอออาจจะไม่ได้อัดมาให้คนดูทำนะเอ้ยอาจจะไม่ได้อัดมาให้คนดูเห็นนะตรงนี้เนี่ย มันก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละเออไอเหมือนกับฟาร์มนี้นั่นแหละเอามาตั้งเรียงเหมือนเดิมเลย แค่ว่าเราเปลี่ยนชนิดดอกไม้นะ เพราะว่าผมต้องการปลูกนี่อากาอะไรนะ อากาเวสีเทา เออ ชื่อมันก็แปลกๆนะ อันนี้ดอกไลโคลิส ส่วนทางเดินพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยมาต่อเติมทีหลังนะเออ เดี๋ยวมีต่อเติมแน่นอน แต่ตอนนี้เราไม่มีดินนะขนาดขนาดเราจะเอามาเปะตรงนี้เรายังไม่มีเลยคนดูเออ เดี๋ยวผมต้องไปหาดินมาขุดด้วยนะ อ่าขุด อาจจะขุดบริเวณ ไม่แน่ใจว่าผมจะขุดตรงไหนนะน่าจะขุดด้านล่างนี่แหละเนี่ยขุดตรงเนี้ย ให้มันเรียบไปเลยนะ โอเคมาคนดูก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆหรือเปล่า น่าจะเป็นคลิปสั้น ประมาณ สิบยี่สิบนาทีประมาณนี้แหละเออ ก็ ตอนนี้เราก็มีฟาร์มไก่แล้วก็ฟาร์มอ่าจะเรียกว่าฟาร์มเกะก็ไม่ใช่นะแต่มันดบเนื้อเกะนะคนดูเออไอ้กวางเนี่ยส่วนแล้วเราก็มีอ่าเจ้าฟาร์มนั่น อ่าสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนะเออนั่นก็คือหนังนะไอ้ฟาร์มเล็ดนั่นเอง มาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนเออมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะต้องการที่จะ มาหาผมแล้วเนี่ยเออ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน